ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เมนูวันนี้จะทำผัดถั่วสองถั่วเนาะอกไก่อ่ะ ก่อนอื่นเลยเปิดแก๊สให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป รอให้เดือดสักครู่หนึ่ง พอน้ำเดือดแล้วนะครับ ผมก็จะโขลกพริกกับกระเทียมพร้อมเปลือกเนาะ พอหยาบผัดให้มันหอมก่อนนะครับ สักครู่หนึ่ง พอพริกกระเทียมหอมแล้วผมก็จะใส่อกไก่ลงไปนะครับ ผัดให้สุกก่อน พออกไก่สุกแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ถั่ว มีถั่วฝักยาวกับถั่วลันเตาเนาะสองถั่วเอามารวมกัน แล้วก็ผัด ให้สุก แล้วก็เติมซอสหอยนางรมลงไป แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวนะครับ โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดแก๊สได้เลย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ข้าวสวยร้อนๆ ถ้าเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ยิ่งดีนะครับ ผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดี มีรูปร่างที่ดีนะครับ ช่วยฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ